สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านพบกันกับรายการเปิดประตูสู่การเรียนรู้รายการจากสำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ส่งเสริมและเผยแพร่สารสนเทศเพื่อการศึกษาเรียนรู้โดยงานประชาสัมพันธ์สำนักวิทยาบริการมาพบกับคุณผู้ฟังเป็นประจำค่ะทุกวันจันทร์ในช่วงเวลา 17:30 น.ถึงเวลา 18:00 น.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยมหาสารคาม 102.25 เมกะเฮิรตซ์และทาง Facebook Live นะคะโดยมีดิฉันกรรณิกาภูผาธรรมนักวิชาการศึกษาชำนาญการพิเศษและคุณรุจิราเหลืองอุบลบรรณลักษณ์ชำนาญการพิเศษจะอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังนะคะเราจะนำเอาข่าวสารกิจกรรมดีๆทรัพยากรสารสนเทศที่น่าสนใจที่เป็นประโยชน์นะคะมาบอกเล่าคุณผู้ฟังได้รับทราบกันค่ะซึ่งในช่วงของสัปดาห์ปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะดิฉันก็มีข่าวสารกิจกรรมสาระความรู้ต่างๆมาฝากคุณผู้ฟังค่ะในช่วงแรกซึ่งเป็นช่วงของแนะนำทรัพยากรสารสนเทศที่น่าสนใจโดยคุณรุจิราเหลืองอุบลจะนำเอาสารสนเทศที่น่าสนใจที่เป็นหนังสือหรือว่าวิดีทัศน์มาแนะนำให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันนะคะสัปดาห์นี้นำมาฝาก3เรื่องด้วยกันค่ะเรื่องแรกเป็นเรื่อง AR เทคนิคการแกะสลักลวดลายเทียนเรื่องที่2เป็นเรื่องปฏิปทาของพระธุดงคกรรมฐานสายท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตะและเรื่องที่3เป็นเรื่อง The Third Way of Love ส่วนในช่วงบอกข่าวเล่าแจ้งนะคะดิฉันก็มีข่าวสารกิจกรรมที่น่าสนใจตลอดจนสิทธิประโยชน์ของนิสิตอาจารย์บุคลากรมหาวิทยาลัยมหาสารคามนำมาบอกเล่าให้ทราบ2เรื่องคือเรื่องแรกเป็นข่าวสำนักวิทยาบริการแจ้งปรับเปลี่ยนการรับชำระเงินแบบไร้เงินสดค่ะและข่าวที่2เป็นข่าวสำนักวิทยาบริการออกให้บริการห้องสมุดพบคณะนะคะส่วนในช่วงท้ายของรายการช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้างช่วงนี้จะนำเอาสาระความรู้หรือว่าเกร็ดความรู้ต่างๆที่เป็นประโยชน์มีสาระนำมาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับทราบค่ะสัปดาห์นี้ขอนำเรื่องราวให้คุณผู้ฟังได้รู้จักกับสำนักงานสีเขียวและเรื่องทำไมต้นไม้ดูดสารพิษในอากาศได้นำมาฝากให้ได้รับทราบกันนะคะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นต้องคอยติดตามรับฟังกันในช่วงท้ายของรายการนะคะสำหรับช่วงนี้ไปรับฟังแนะนำทรัพยากรสารสนเทศที่น่าสนใจกับคุณรุจิราเหลืองอุบลบรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษกลุ่มงานบริการสารสนเทศกันก่อนค่ะ ช่วงแนะนำทรัพยากรสารสนเทศ
มาพบกับช่วงนี้เป็นช่วงแนะนำทรัพยากรสารสนเทศที่น่าสนใจ วันนี้ดิฉัน รุจิลาเหลืองอุบล มีทรัพยากรสารสนเทศที่น่าสนใจ น่าติดตาม และเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังมาฝาก 3 เรื่องดังนี้ค่ะ เรื่องแรก AR เทคนิคการแกะสลักลวดลายเทียน ผู้แต่ง สุรชัยศรีใส หนังสือเรื่อง AR เทคนิคการแกะสลักลวดลายเทียน รวบรวมเทคนิคการแกะสลักลวดลายต่างๆในงานศิลปะไทย มาถ่ายทอดให้อนุชนรุ่นหลัง ได้ใช้เป็นแบบอย่างในการศึกษาเล่าเรียนเบื้องต้น และนำไปประยุกต์ต่อยอดเป็นลวดลายใหม่ๆ ได้ดีต่อไป หนังสือเล่มนี้ได้นำเทคโนโลยีการผลิตสื่อเสมือนจริงไว้ในเล่ม เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงในโทรศัพท์มือถือ หรือแท็บเล็ตที่ใช้ระบบ Android แล้วส่องไปที่หน้าที่มีสัญลักษณ์ AR ก็สามารถรับชมวีดิทัศน์ในแต่ละขั้นตอน ซึ่งเป็นมิติใหม่ของการผลิตสื่อยุคปัจจุบันค่ะ คุณผู้ฟังติดตามอ่านเนื้อหาโดยละเอียดของหนังสือ AR เทคนิคการแกะสลักลวดลายเทียน เพิ่มเติมได้ที่เลขเรียก 736 สเสือ 74 ออ่าง หนังสือทั่วไปชั้น 3 ให้บริการที่สำนักวิทยาบริการ A เขตพื้นที่ขามเรียงค่ะเรื่องต่อไป ปฏิปทาของพระธุดงคกรรมฐาน สายท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตะ ผู้แต่ง พระมหาบัวญาณสัมปันโน หนังสือเรื่องปฏิปทาของพระธุดงคกรรมฐาน สายท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตะ รวบรวมเกี่ยวกับปฏิปทาเครื่องดำเนิน คือข้อปฏิบัติของพระกรรมฐานที่ท่านพระอาจารย์มั่นพาดำเนินมา เพื่อท่านผู้อ่านได้ทราบไว้บ้างพอเป็นแนวทาง โดยคิดว่าท่านพุทธศาสนิกชน พระเณรทั้งหลายที่มีความสนใจใคร่ธรรมและข้อปฏิบัติประจำนิสัยอาจมีความสนใจอยากทราบอยู่มาก จึงได้รวบรวมไว้ในหนังสือเล่มนี้ คุณผู้ฟังติดตามอ่านเนื้อหาโดยละเอียดของหนังสือปฏิปทาของพระธุดงคกรรมฐาน สายท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตะ เพิ่มเติมได้ที่เลขเรียก 294.3438 บใบไม้ 65 ปปา หนังสือทั่วไปชั้น 3 ให้บริการที่สำนักวิทยาบริการ A เขตพื้นที่ขามเรียงค่ะเรื่องต่อไป The Third Way of Love ผู้แต่งบริษัทบูมแมลงออนไลน์ DVD เรื่อง The Third Way of Love ภาพยนตร์รักเกาหลี เรื่องราวรักดราม่าที่มีจุดเริ่มต้นมาจากการที่หญิงสาวตกหลุมรักผู้บริหารรูปหล่อและเป็นทายาทตระกูลมหาเศรษฐี แถมเป็นรักข้างเดียวที่ไม่สมหวัง ทำให้เธอพยายามฆ่าตัวตาย แต่ในที่สุดโชคชะตาก็เหมือนเล่นตลก ทำให้มีคนมาหลงรักเธอ นับตั้งแต่พวกเขาได้พบกัน และทั้งคู่ได้มาทำงานร่วมกัน ส่วนน้องสาวของเธอนั้น พอมารู้เรื่องความรักของพี่สาว และชายที่เธอรัก เธอรู้สึกเหมือนโดนทรยศจนฆ่าตัวตาย และนั่นคือจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมความรักครั้งนี้คุณผู้ฟังติดตามชมภาพยนตร์เรื่อง The Third Way of Love ได้ที่เลขเรียก DVD 4550 ให้บริการที่ Digital Learning Park สำนักวิทยาบริการ B เขตพื้นที่ขามเรียงค่ะ ช่วงนี้ไปพบกับคุณกนิกาภูผาธรรม ในช่วงบอกข่าวเล่าแจ้งต่อเลยค่ะ
ช่วงบอกข่าวเล่าแจ้ง พบกันในช่วงบอกข่าวเล่าแจ้งนะคะ สัปดาห์นี้ดิฉันมีข่าวสารกิจกรรมต่างๆของสำนักวิทยาบริการมาบอกเล่าคุณผู้ฟังได้รับทราบดังนี้ค่ะ ข่าวแรกเป็นข่าวสำนักวิทยาบริการแจ้งปรับเปลี่ยนการรับชำระเงินแบบไร้เงินสด สำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยมหาสารคามขอแจ้งการรับชำระเงินค่าปรับหนังสือเกินกำหนดส่ง ค่าหนังสือหาย หรือค่าบริการอื่นๆแบบไร้เงินสดตามนโยบายของมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ ในเรื่องการรับชำระเงินแบบไร้เงินสด ด้วยการชำระผ่านบัตรเดบิตพร้อมเพย์ได้ทุกธนาคารและ QR Code โดยไม่มีค่าธรรมเนียมการจ่ายนะคะ หรือชำระแบบผ่านบัตรเครดิตได้ทุกธนาคาร แต่ค่าธรรมเนียมนั้นจะขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละธนาคารด้วยนะคะ ทั้งนี้เริ่มให้บริการชำระเงินแบบไร้เงินสดทุกหน่วยบริการแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2563 เป็นต้นไปค่ะส่วนข่าวที่2ค่ะ เป็นข่าวสำนักวิทยาบริการออกให้บริการห้องสมุดพบคณะนะคะ ตามที่สำนักวิทยาบริการได้ออกให้บริการในโครงการห้องสมุดพบคณะ หรือว่าห้องสมุดเคลื่อนที่นะคะ โดยมีบรรณารักษ์นักวิชาการ และเจ้าหน้าที่ออกไปให้บริการแนะนำทรัพยากรสารสนเทศ แนะนำการใช้บริการต่างๆของสำนักวิทยาบริการ แนะนำวิธีการสืบค้นสารสนเทศ การรับคืนหนังสือ การยืมต่อหนังสือสมัครสมาชิกห้องสมุด และการต่ออายุบัตรสมาชิกให้แก่นิสิตอาจารย์บุคลากร และเพื่อแนะนำให้นิสิตได้รับทราบและสามารถมาใช้บริการต่างๆที่สำนักวิทยาบริการจัดไว้ให้บริการได้อย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ ซึ่งเราก็ได้เริ่มออกให้บริการห้องสมุดพบคณะไปตั้งแต่เดือนมกราคม 2563 แล้วค่ะ และจะดำเนินการไปจนถึงเดือนมีนาคม 2563 ค่ะ ซึ่งในวันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็จะออกไปให้บริการห้องสมุดพบคณะที่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ และวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2563 จะออกไปให้บริการที่คณะการท่องเที่ยวและการโรงแรม เริ่มตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึงเวลา 14 นาฬิกาเลยค่ะ ก็ขอเรียนเชิญอาจารย์นิสิตบุคลากรคณะต่างๆนะคะ หรือว่าคณะดังกล่าวนะคะ หรือคณะที่อยู่ใกล้เคียงมาใช้บริการมาร่วมกิจกรรมกับสำนักวิทยาบริการในโครงการห้องสมุดพบคณะได้ทั้ง2วันนะคะ และในช่วงนี้มารับฟังช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้างกันค่ะ ช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้าง มาพบกันในช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้างในรายการเปิดประตูสู่การเรียนรู้จากสำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ ช่วงนี้ดิฉันจะนำเอาเกร็ดความรู้หรือว่าสาระความรู้ต่างๆที่เป็นสาระประโยชน์ที่น่าสนใจชวนติดตามนำมาฝากคุณผู้ฟังนะคะ สัปดาห์นี้ขอนำเรื่องราวมาทำความรู้จักกันกับสำนักงานสีเขียวนะคะ และเรื่องทำไมต้นไม้ดูดสารพิษในอากาศได้นำมาฝากคุณผู้ฟังค่ะขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งและเว็บไซต์บ้านและสวน .com ติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ มารู้จักสำนักงานสีเขียวกันนะคะ Green Office คืออะไร ทำไมต้อง Green Office กรมส่งเสริมสุขภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้พูดถึง Green Office คือมีสุขภาพอนามัยที่ดี มีการจัดการสิ่งแวดล้อมภายในอาคารในด้านอากาศ ฝุ่นละออง สารเคมี เชื้อโรคต่างๆ ที่ไม่ส่งผลต่อสุขภาพอนามัยของพนักงาน สร้างการมีส่วนร่วม สร้างจิตสำนึก และมีส่วนร่วมของคนในองค์กรนะคะ สร้างภาพลักษณ์ที่ดีขององค์กร ลดโลกร้อน ช่วยลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดโลกร้อนนะคะ Green Office สำนักงาน และกิจกรรมต่างๆภายในสำนักงานที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด โดยการใช้ทรัพยากรและพลังงานอย่างรู้คุณค่า มีแนวทางในการจัดการของเสียอย่างมีประสิทธิภาพ รวมไปถึงการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ เครื่องใช้สำนักงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และที่สำคัญจะต้องปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาในปริมาณต่ำ ตัวอย่างเช่นการประชาสัมพันธ์ให้มีการปลูกต้นไม้ที่ช่วยดูดสารพิษนะคะทำไมต้อง Green Office ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าหน่วยงานสำนักงานใดทำ Green Office แล้วจะช่วยลดค่าใช้จ่ายค่ะ ลดค่าใช้จ่ายสำนักงานจากการใช้ไฟฟ้า น้ำประปา เชื้อเพลิง กระดาษ และอุปกรณ์ภายในสำนักงานอย่างคุ้มค่า และมีประสิทธิภาพด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังเป็นการ สร้างการมีส่วนร่วม สร้างจิตสำนึกและมีส่วนร่วมของคนในองค์กร สร้างภาพลักษณ์ที่ดีขององค์กรค่ะ Green Office จะช่วยลดโลกร้อนนะคะ ช่วยลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยลดโลกร้อนค่ะ และ Green Office จะช่วยให้สุขภาพอนามัยที่ดีค่ะ มีการจัดการสิ่งแวดล้อมภายในอาคาร ในด้านของอากาศ ฝุ่นละออง สารเคมี เชื้อโรคต่างๆ ที่ไม่ส่งผลต่อสุขภาพอนามัยของพนักงานนะคะ และอีกเรื่องนึงนะคะ เป็นเรื่องทำไมต้นไม้ดูดสารพิษในอากาศได้ เป็นที่ฉงนสงสัยกันนะคะว่าต้นไม้ดูดสารพิษได้อย่างไร แล้วยังปลูกในบ้านได้ด้วย ทั้งๆที่ตอนเด็กๆนะคะ เคยร่ำเรียนกันมาว่าต้นไม้จะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในตอนกลางคืน จึงไม่ควรปลูกต้นไม้ไว้ภายในห้องโดยเฉพาะห้องนอนนะคะ แต่สิ่งที่เปลี่ยนแนวคิดดั้งเดิมก็คืองานวิจัยของ NASA ที่ค้นพบว่ามีต้นไม้บางชนิดที่สามารถดูดสารพิษช่วยฟอกอากาศให้บริสุทธิ์ได้ ซึ่งมีหลายชนิดสามารถปลูกได้ทั้งในบ้านและนอกบ้านนะคะ และยังปลูกได้ดีในเมืองไทยเป็นต้นไม้ถิ่นในเขตร้อนชื้น กระแสตื่นตัวกลายเป็นเทรนด์ใหม่สำหรับการตกแต่งบ้านนะคะ เมื่อต้นไม้เหล่านั้นถูกจัดวางให้เป็นส่วนหนึ่งภายในห้องเช่นเดียวกับเฟอร์นิเจอร์ หรือ prop เพิ่มความสวยงาม ซึ่งสาเหตุที่ต้นไม้สามารถดูดสารพิษในอากาศได้นั้น อธิบายแบบเข้าใจง่ายได้ว่าต้นไม้ฟอกอากาศ ในส่วนแรกก็คือดูดสารพิษผ่านกระบวนการคายน้ำทางปากใบ ซึ่งต้นไม้ฟอกอากาศจะมีการคายน้ำที่สูงกว่าต้นไม้ชนิดอื่น ในกระบวนการคายน้ำจะทำให้อุณหภูมิบนผิวใบไม้แตกต่างจากอากาศภายนอก เกิดการหมุนเวียนของอากาศรอบๆ ทำให้อากาศที่มีสารพิษไหลลงสู่บริเวณรากพืชที่มีจุลินทรีย์ที่ถูกดึงดูดไว้จำนวนมาก และจุลินทรีย์จะทำการย่อยสารพิษให้กลายเป็นอาหารของพืชนะคะ อย่างที่สองก็คือดูดสารพิษผ่านการดูดน้ำจากราก ในการรดน้ำต้นไม้ที่บริเวณโคนต้น น้ำจะซึมลงราก แล้วต้นไม้จะดูดน้ำไปยังส่วนต่างๆ อย่างรวดเร็ว ในกระบวนการนี้อากาศที่ประกอบด้วยออกซิเจน ไนโตรเจน และสารพิษที่ปนเปื้อนจะถูกดึงไปสู่ดินรอบๆราก จุลินทรีย์จะเปลี่ยนสารพิษที่มากับอากาศให้กลายเป็นอาหารของพืชค่ะ และประการที่ 3 ดูดสารพิษผ่านการดูดอากาศ ในขณะเดียวกันนี้เมื่อต้นไม้จะดูดอากาศที่ปนเปื้อนสารพิษเข้าทางปากใบ ส่งต่อไปยังรากจากรากไปสู่ดินและจุลินทรีย์ที่อยู่รอบๆรากจะย่อยสารพิษเหล่านั้นนอกจากคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราคุ้นเคยกันว่าต้นไม้ช่วยดูดก๊าซชนิดนี้แล้วยังมีสารพิษปนเปื้อนอีกหลายชนิดที่ปะปนอยู่ในบริเวณที่เราอาศัยไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือออฟฟิศผ่านข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันแล้วสารพิษเหล่านั้นจะระเหยออกมาในอากาศอย่างเช่นฟอร์มาลดีไฮด์ไซลีนโทลูอีนเบนซินแอมโมเนียแอลกอฮอล์สิ่งของที่มีส่วนผสมของสารเคมีเหล่านี้นะคะซึ่งในบ้านเรามีอะไรปนเปื้อนสารพิษบ้างมาดูกันนะคะเช่นเตาแก๊สหุงต้มก็จะมีสารพิษก็คือฟอร์มาลดีไฮด์วอลเปเปอร์จะมีไซลีนเบนซินผ้าม่านจะมีฟอร์มาลดีไฮด์ไตรคลอไรเอทิลีนสีทาบ้านมีฟอร์มาลดีไฮด์ไซลีนเบนซินจอคอมพิวเตอร์มีเบนซินโทลูอีนใยสังเคราะห์หมอนมีฟอร์มาลดีไฮด์ควันบุหรี่มีเบนซินน้ำยาทำความสะอาดมีแอมโมเนียไม้อัดมีฟอร์มาลดีไฮด์กระดาษทิชชู่มีฟอร์มาลดีไฮด์นะคะซึ่งเหล่านี้ก็ล้วนเป็นสารพิษทั้งนั้นค่ะทีนี้เรามาดูต้นไม้ฟอกอากาศกันนะคะสามารถปลูกได้ทั้งในบ้านและนอกบ้านมีหลายชนิดด้วยกันเช่นต้นไม้ที่ดูดสารพิษนอกบ้านได้แก่ต้นวาสนาอธิษฐานเยอบิล่าเบญจมาศหน้าวัวโกศลจังเศรษฐีเรือนในสับปะรดสีหมากเหลืองเศรษฐีเรือนแก้วสาวน้อยปะแป้งเป็นต้นนะคะส่วนต้นไม้ที่ดูดสารพิษในบ้านนะคะก็ได้แก่เฟิร์นบอสตันเขียวหมื่นปียางอินเดียเดหลีพลูด่างลิ้นมังกรไอวี่ฟิโลหูช้างฟิโลก้านแดงฟิโลใบมะละกอเสน่ห์จันแดงว่านหางจระเข้เป็นต้นค่ะส่วนหลักการวางต้นไม้ฟอกอากาศในบ้านนะคะคือต้องเลือกวางในตำแหน่งที่มีแสงส่องถึงเพื่อให้กระบวนการฟอกอากาศของต้นไม้เต็มประสิทธิผลไม่ว่าจะเป็นการคายน้ำดูดซึมน้ำหรือดูดอากาศและกระบวนการสังเคราะห์ก็ล้วนแต่จะต้องใช้แสงแดดเป็นส่วนสำคัญนะคะส่วนระยะในการวางนั้นให้คำนึงไว้ว่าเขตการหายใจของคนเราใช้พื้นที่ประมาณ 0.17 ถึง 0.23 ลูกบาศก์เมตร หากเราวางต้นไม้ในเขตหายใจ ต้นไม้จะช่วยฟอกอากาศพิษจากร่างกายมนุษย์ได้ด้วยค่ะสำหรับห้องนอนซึ่งเป็นห้องที่เราต้องใช้ในตอนกลางคืน ซึ่งเป็นช่วงที่ต้นไม้ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานั้น มีต้นไม้อยู่หลายชนิดที่คายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในตอนกลางวัน แล้วปล่อยออกซิเจนในตอนกลางคืน เช่น ลิ้นมังกร ว่านหางจระเข้ จึงเหมาะที่จะวางอยู่ในตำแหน่งใกล้เตียงนอนแต่หากเป็นต้นไม้ชนิดอื่นสามารถวางไว้ในห้องนอนได้เช่นกัน แต่ต้องมีระยะห่างให้พ้นกับเขตหายใจนะคะ สำหรับพื้นที่นอกบ้าน อย่างในสวนนะคะ มีต้นไม้หลายชนิดที่เลือกปลูกได้ หากเป็นต้นไม้ใหญ่จะช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้ดี อย่างจามจุรี พญาสัตบรรณทั้งยังช่วยจับฝุ่นไม่ให้ปลิวเข้าสู่ภายในบ้านได้ดีอีกด้วยนะคะ ดังนั้นการจัดสวนหรือว่าปลูกต้นไม้รอบบ้าน จึงเป็นหนึ่งในวิธีการแก้ปัญหามลพิษทางอากาศที่ต้นเหตุ ซึ่งหลายๆประเทศได้วิจัยแล้วว่าได้ผลจริงค่ะ คุณผู้ฟังก็ได้รับทราบในเรื่องของรู้จักสำนักงานสีเขียวกันแล้วนะคะ มาร่วมปรับเปลี่ยนสำนักงานให้เป็นสีเขียวกันเพื่อประโยชน์ในการลดค่าใช้จ่ายลดโลกร้อน สร้างการมีส่วนร่วมและก่อให้เกิดสุขภาพอนามัยที่ดีด้วยนะคะ ตลอดจนต้นไม้ที่ดูดสารพิษที่สามารถปลูกในบ้านและนอกบ้านได้ด้วยนะคะ ขอฝากคุณผู้ฟังนะคะ เข้ามาติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆของสำนักวิทยาบริการได้ที่เว็บไซต์สำนักวิทยาบริการค่ะ URL library.msu.ac.th สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ ดิฉันกรรณิกาภูผาธรรม คุณรุจิราเหลืองอุบล ผู้ดำเนินรายการพร้อมด้วยคุณอารยะเสนาคุณผู้ควบคุมเสียงต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ พบกับรายการเปิดประตูสู่การเรียนรู้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ